สวัสดีค่ะ มุมกาแฟยามบ่ายค่ะ มื้อนี้แบบแคปชั่นประมาณว่า กลับบ่ได้ไปบ่ฮอด ขั่นสิจอดกะพอกะเทิน พอดีมื้อนี้ อุ้ย มื้อนี้เว้าอีสาน <laughs> กินกาแฟไปนำ วันนี้คุยกับคนเยอะ พอคุยเยอะก็เลยมีเรื่องเล่า ที่จริงอ่ะ การมาเจอเพื่อนๆทุกๆวันผ่านการไลฟ์สดเนาะ จริงๆ เอ๋ฝึกตัวเองนะคะ เอ๋ฝึกในการฝึกพูด ฝึกเรียบเรียง ฝึกข้อมูลในการที่จะนำเสนอว่าไอ้สิ่งที่เอ๋ทำอ่ะมีอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ เพราะเวลาเอ๋จะมาพูดอย่างเงี้ย เอ๋ก็เตรียมการบ้านมาเนาะ เตรียมการบ้าน เตรียมข้อมูลโน่นนี่นั่น แล้วล่าสุดก็อย่างเช่นในเพจพูดเรื่องอสม.เนาะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงแม่ คิดถึงหลายคนที่แบบ เนื่องจากว่ามันมีข่าวประมาณว่าในเรื่องของจิตอาสา คืออสม.เนี่ยเขาเป็นจิตอาสา อะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่องในหมู่บ้านเนี่ย อสม.จะรู้ก่อนเพื่อน ใครไปใครมาใครเข้าใครออกยิ่งในยุคของโควิดเนาะ อสม.เป็นคนสำคัญมากๆ ทีเนี้ยมันก็มีหลายหลายกระแส เอ๋ก็เลยได้แชร์ให้กำลังใจคนที่เป็นอสม.เนาะ ทั่วประเทศไทยเราก็ล้านกว่า แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ใครนอเข้ามานะคะ <laughs> ไทยอุบลนะคะ ก็คือมันก็เลยเจอคำพูดแบบมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ บางทีอ่ะ เอกก็มองว่าอันนั้นคือในเรื่องของจิตอาสา แต่แคปชั่นวันนี้น่ะที่ขึ้นอย่างเงี้ย เพราะเอ๋ไปคุยกับคนในเรื่องการชวนมาทำงานด้วยนี่แหละ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่อะยังไม่เข้าใจในเป้าหมายของตัวเอง พอไม่เข้าใจว่าเป้าหมายตัวเองต้องการอะไร มันก็เลยไม่เกิดความชัดเจน พอไม่เกิดความชัดเจน มันก็ไม่เกิดการลงมือทำเนาะ เอก็เลยเอาข้อคิด เพราะส่วนใหญ่เอก็จะคุยกับคนอีสานเนาะ พอคุยกับคนอีสานเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาประมาณนี้นะคะ คือขอดูก่อน ขอให้พ้นโควิดก่อน เรื่องนี้ก็เหมือนกัน พ้นโควิดเนี่ยมันเมื่อไหร่มันถึงจะพ้น ไม่มีใครมาบอกคุณได้เลยนะว่าจะพ้นโควิดเมื่อไหร่อ่ะ แล้วในมุมมองบางคนก็ยังสวมการเป็นข้าราชการยศถาบรรดาศักดิ์ในเรื่องนี้อยู่ ซึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังถ้าเอ๋ไม่ได้คุยด้วยวันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะไม่ใช่คุณแน่นอนแต่คนที่เอ๋กำลังคุยเอ๋เอามาเป็น case study มาเป็นตัวอย่างในการเล่าสู่กันฟังมากกว่าว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราไปเจอคนที่เขาไม่รู้เลยว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอกระเทินอ่ะเอ้ยสิเฮ็ดกับบ่เฮ็ดสิเอากับบ่เอาแต่อยู่ซื่อๆกับบ่ได้เฮ็ดหยังนะ <laughs> เจอแบบนี้แล้วจะมีความรู้สึกว่าเอ้ามีคนแนวนี้อยู่ติดมี คือทำให้เอ๋เสียดายศักยภาพอ่ะ หารู้ไหมว่าจริงๆอ่ะแม้แต่วันเดียวอ่ะแม้แต่วันเดียวที่เราไม่ได้ทำงานอ่ะ เอเคยนอนป่วยเนาะ คือในแต่ละวันเรามีเรื่องทำมากมายในการที่จะทำยังไงเราจะเก่งเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนนี้ใช่คุณใครเนี่ยใคร กมลนิดไหม คือแต่ละเรื่องที่เราทำอ่ะถ้าเราทำทุกวันอ่ะมันจะกลายเป็นการต่อยอดการพัฒนาตัวเองในการไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เอกกำลังทำทุกวันนะคะ หวัดดีจ้ากมลนิด ในสิ่งที่เอทำทุกวันนี้คือการอ่านหนังสือ มีหลายคนแบบทักเอมาว่าไอ้ทำไมพี่เอเขียนอันนี้ได้ อ๋อเพราะพี่เอ full time ไหมพี่เอมีเวลาไหม เอบอกเลยนะไม่ว่าใครจะทำอะไรอ่ะล้วนมีเหตุผลสนับสนุนในสิ่งที่ตัวเองทำที่ฉันทำไม่ได้เพราะอะไรหรือที่ฉันทำได้เพราะอะไรแต่ประเด็นมันอยู่ที่ ทำได้แล้วมันได้อะไรนี่คือสิ่งที่อยากจะมาบอกว่า เอกำลัง เอเชื่อว่าเอมั่นใจว่าสิ่งที่เอกำลังทำอยู่อ่ะมันสร้างผลลัพธ์เอได้เอมีรายได้เอเอาตัวเองรอดได้อ่ะ ซึ่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลย อย่าให้มีประสบการณ์เหมือนกันกับเอก่อนเราถึง คำว่าเหมือนกันกับเอก่อนคือเมื่อไหร่ที่เราไม่หลังชนฝาจริงๆอ่ะเราจะไม่ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง เมื่อก่อนเอก็ว่าเอก็เก่งเอก็เรียนรู้อย่างวันนี้คุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเรียนเก่งมากเลยเขาสอบโน่นนี่จนมาเป็นระดับผู้บริหารดูแลคนภายใต้ 3,000 กว่าคนในของระบบข้าราชการนะแต่ตัวนั้นมันคือหัวโขน แล้วพอคุณเกษียณอ่ะคุณทำอะไรได้บ้างอ่ะ วันนี้เอก็เลยเอามุมเนี้ยที่เขา เล่ามาเนี่ยมาเป็นข้อคิดว่า อย่าให้เราไปอยู่ในสภาวะที่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร ดังนั้นเอถึงบอกว่าวันนี้การใช้ชีวิตของเราแต่ละวันน่ะ ถ้าเรามีเป้าอ่ะที่ชัดเจนอ่ะเราจะสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง1 2 3ไปต่อได้ จริงๆอ่ะเอมีเรื่องเล่าเยอะเอก็เลยแบบเอ้ยในแต่ละวันอ่ะคือเอทำอะไรเอเป็นอะไรเอาสวัสดีค่ะพี่แมวสวัสดีค่ะ เจ้าวิจิตร ไทยอะไรอะ อำเภออะไรนะพี่ลืมละพี่ลืมอีกแล้วนะคะน้องเวเน่นี่คือใครเอ่ยนะคะเดี๋ยวทักพี่เอมาที่ Messenger ส่วนตัวด้วยนะคะ มาสั้นๆนะคะคือถ้ายาวไปอ่ะก็ จะหาว่าพี่เป็นนักพูดไปนะคะจริงๆก็ต้องการเป็นนักพูดแหละเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเรา รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราถนัดแนวนี้เพราะเราถูกสร้างมาแบบนี้ในการ มาให้กำลังใจคนในการเอาสิ่งดีๆที่เรามีอยู่มาแบ่งปัน และข้อคิดต่างๆในการทำมาหากินเราในแต่ละวันมาเล่าสู่กันฟังมากกว่าเพราะถ้าจะให้พี่เอ๋ก็คิดนะเห็นน้องๆหรือเห็นหลายคนมีความเชี่ยวชาญ โอ้แตกต่างกันไปแต่สำหรับพี่เอพี่เอมองว่า งานที่พี่เอทำมาก่อนหน้านี้คืองานด้านจิตอาสาเนาะแล้วก็การให้กำลังใจคน ซึ่งมันเลยทำมีผลมาต่อเนื่องว่าวันนี้สิ่งที่ เราจะทำให้ ชีวิตเราแฮปปี้แล้วก็มีความภูมิใจในสิ่งที่เราทำอยู่ได้คือ เราต้องมีเป้าหมายชัดเจนพอเรามีเป้าหมายชัดเจนในแต่ละวันเรามีเรื่องทำมากมาย โอ้ เราอยากมีคือหลายคนบอกเอ้ยอยากเขียนคอนเทนต์อยากเขียนอะไรแบบเป็นบทความเหมือนที่พี่เอทำได้จัง สิ่งที่แนะนำได้คือการอ่านหนังสือเยอะๆนะคะพออ่านเยอะๆหรืออัปเดตข้อมูลต่างๆสิ่งหนึ่งที่พี่เอฟังประจำพี่เอใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะจุกใช่ไหมที่ฟังเพลงอ่ะ มันจะมีบอดแคสต์ เขาเรียกว่า มันจะมีพูดครั้งละ1นาทีหรือครั้งละ8นาทีขึ้นอยู่กับหัวข้อที่เราจะฟังอ่ะ ว่าเราจะฟังเรื่องไหนเพราะบางทีเราทำงานบ้านหรือว่าเรา ทำโน่นนี่นั่นอยู่อ่ะเราก็สามารถฟังข้อมูลฟังอะไรหรือเราจะไปฟังคลิปต่างๆที่ พี่เอจะชอบในแนวเรื่องของจิตใต้สำนึกเนาะ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาอะไรเงี้ยเหมือนที่พี่เอเคยเกริ่นไปแล้วมันทำให้เราอ่ะมีความรู้แล้วก็ความรู้เราอ่ะสามารถเอามาลงมือทำแล้วก็ ส่งเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆได้ เอมีเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนที่เคยเรียนระดับปวสก็ยังติดตามมาจนถึงทุกวันปวชปวสยังตามมาอยู่แล้วก็เพื่อนที่เรียน ราชภัฏด้วยกันนะคะ หรือบางทีก็เป็นเพื่อนที่ขอนแก่นนะคะที่ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์กันหมดแล้วนะคะ ก็เลย มาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีอาการอย่างนี้กลับบ่ได้ไปบ่ฮอดสิจอดกับพอกะเทินกูสิเฮ็ดจังใดว่าหนหวยเด้ เอเชื่อว่าทุกคนมี อารมณ์จุดนี้แน่ๆแต่ คุณจะแก้ไขยังไง เพราะเวลามันก็หมุนของมันไป แต่ถ้าเราไม่ตัดสินใจที่ชัดเจนนะ เราจะเสียเวลาไปมากๆเลยถ้าเราไม่ตัดสินใจว่าวันนี้เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง คืออย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไป แล้ว อนาคตเราก็จะมาบอกรู้งี้เหมือนที่เอเป็นณเวลานี้รู้งี้ทำเรื่องนี้แต่ตอนนั้นทำเรื่องนี้ เพราะเวลามันเนี่ยแป๊บเดียวมันเฮ้ยกูจะ50แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เลยแบบว่า คิดจะทำอะไรทำเลย แต่อย่าลืม plan set เป้าหมาย เซตระยะเวลา แล้วลงมือทำ แล้วจะพบว่าเฮ้ย ที่เอสามารถทำแบบนี้ได้อะยังไม่ได้เก่งยังไม่ได้อะไรมากมายแต่ยังมีหลายคนที่ไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ดังนั้นอย่าลืมเซตเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ อย่ารอเวลาอย่ารออะไรที่มันไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนมากที่สุดคือเราทำอะไรได้บ้างวันนี้นะคะก็ประมาณนี้ อย่าคาแต่คิดอย่าคาแต่คิด มันสิมีเวลาแบบอ่อนอัวนะคะกะมีหลายคนแอบมาฟังนะคะแอบมาซองเนาะเอก็เลยแบบขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะเอเชื่อว่าสิ่งที่เอพูดไปมีหลายคนที่เข้ามาดูแต่ข้อคิดหนึ่งก็คือว่าวันนี้ ถ้าเราไม่ทำ ในสิ่งที่เรา อยากจะทำอ่ะ มันไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแค่คิดมันก็แค่อยู่ในหัวเหมือนที่คุยกับทุกคนอ่ะ โหเก่งมากรู้ทุกเรื่องแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำเท่ากับศูนย์ดังนั้นอย่าลืมนะคะ <laughs> ฝากกดติดตาม เพจไทยบ้าน The Series Healthy by A นะคะเอเชื่อว่ามีเรื่องดีๆมาเล่าสู่ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในยุคนี้นะคะเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับทุกคนเช่นกันนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกินกาแฟต่อนะคะชงกาแฟมาสักระยะหนึ่งแล้วขอบคุณทุกคนค่ะวันนี้ได้เรื่องอะไรไหมอ๋อเซตเป้าหมาย อย่าชะล่าใจอย่าเสียเวลาแล้วเราจะไม่มีคำนี้เกิดขึ้นกับชีวิตเรานะคะพอกะเทินพ่อกะเทินเนาะ อนาคตเชื่อว่า รู้งี้จะไม่เกิดขึ้นกับใครหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ